สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับนกนะคะ ซิ่นศรีสัชนาลัยสุโขทัยค่ะ วันนี้เสื้อมาให้ชมนะคะ หลากหลายตัวค่ะ หลากหลายแบบนะคะ ที่มาให้ชมเดี๋ยวนกจะมาบอกทีละแบบที่มีให้ชมนะคะว่าแล้วสามารถสั่งตัดสีได้นะคะ อันนี้จะเป็น <coughs> สีม่วงอมชมพูนะคะ หรือว่าสีม่วงดอกบัวค่ะ ชมพูดอกบัวค่ะเขาจะมีความเป็นนี่ค่ะ ม่วงชมพูค่ะ ก็คือยืนด้วยสีชมพูพุ่งด้วยสีม่วงนะคะ เป็นงานป้ายค่ะ แขนล้ำนะคะ หรือแขนเลยแบบนี้ค่ะนี่ค่ะ งานป้ายก็คือเนี่ยค่ะ แล้วก็มีกระดุมติดให้ตรงนี้นะคะนี่ค่ะ มีกระดุมติดแล้วก็ผูกด้านข้างนะคะ อันนี้สามารถขยับไซส์ได้แบบว่า คือถ้าใครได้ไปคับหรือหลวมก็สามารถขยับกระดุมนี้ได้ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ ซึ่งเป็นรอยผูกนี่ก็คือนี่ค่ะ สามารถผูกให้พอดีกับตัวได้หรือว่าให้นั่นได้นะคะ นี่ค่ะ ใส่แล้วก็จะออกมาประมาณนี้ค่ะ แล้วมีผูกด้านในชิ้นหนึ่งนะคะ แต่นกไม่ได้ผูกค่ะนะคะอันนี้อ่ะแบบที่สองที่มาอันนี้ก็จะเป็นแขนล้ำเหมือนกันค่ะ สีโทนแดงค่ะ แล้วก็มีกระดุมดอกไม้แบบกระดุมโลหะแบบนี้ค่ะ เป็นกระดิ่งค่ะ แล้วก็ลังดุมแบบดอกไม้ดอกกุหลาบสวยๆแบบนี้ค่ะ สีเดียวกันนี่ค่ะ ใส่แล้วก็จะมีตั้งแต่อก 34 นะคะ ถึง 42 ค่ะ ถ้าใครไซส์พิเศษก็คือสั่งตัดพิเศษได้ค่ะ อันนี้นกเอามาให้ชมค่ะ แบบที่ 2 ของร้านเรา แล้วก็สามารถสีขาว สีขาวก็ขาวสามารถใส่กับซิ่นได้หลากหลายสีนะคะ อันนี้แบบที่ 2 ที่นกมาแบบแรกเป็นป้ายแบบนี้ค่ะ ป้ายแล้วก็ผูกด้านข้างแบบที่ 2 เป็นมันจะออกงานป้ายนิดนึงนะคะ แล้วก็มีรังดุมดอกไม้นะคะ แบบที่ 3 ค่ะ แบบที่ 3 นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นแขนสามส่วนนะคะ แล้วก็คอกลม แล้วก็มีกระดุมโลหะก็เลยเนี่ยนะคะกระดุมโลหะแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีรังดุมแบบนี้ค่ะ เหมือนผ้าเหนือค่ะ แต่อันนี้เป็นผ้าทอมือของสุโขทัยนะคะ นกบอกเลยค่ะนี่ค่ะ สีเหลือง ถามว่าจับใส่กับซิ่นตัวนี้ได้ไหมเดี๋ยวนกลองนี่ค่ะ เหลือง แล้วก็เชิงเหลืองเห็นไหมคะ ใส่ได้ค่ะ นี่นะคะ สีเขียวมิ้นท์นะคะอันนี้จะออกเป็นสีเขียวมิ้นท์นะคะ แล้วก็เอามาต่อกับเชิงยกนะเชิงยกไหมไอเชิงยกนะคะฝ้ายหมักโคลนค่ะ อันนี้ค่ะแล้วก็ใส่เนี่ยไปด้วยกันได้ค่ะ เอาสีขาวได้ไหมเดี๋ยวลองสีขาว ใส่กับสีนกได้ไหมคะนี่ค่ะถ้าสีขาวได้เลยค่ะนี่ค่ะ สีขาวใส่ง่ายๆค่ะ ใส่กับสีอะไรก็ได้ค่ะ อันนี้ใส่กับสีเขียวนะคะ เดี๋ยวนกลองเอาสีแดงมาให้ชมค่ะ นี่ค่ะ ใส่กับแดงก็ได้ค่ะ เห็นไหมคะ สีขาวสามารถใส่ก็ได้หลากหลายสีสันค่ะ ขึ้นค่ะ แล้วแดงกับแดงเนี่ยค่ะ นกมีเสื้อแดง ใครชอบใส่เป็นชุดแบบนี้ก็ได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ ไล่เฉดสีเสื้อแดงซิ่นแดงค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นซิ่นตีนจกบ้านเรานะคะ เป็นงานจกแท้ค่ะ นี่ค่ะ เป็นงานจกมือทำมือ ซึ่งเฉพาะเชิงจกก็ใช้เวลา 15 วันถึง 20 วันนะคะ เกือบเดือนค่ะ ต่อกับซิ่นเข็นนะคะ เห็นไหมคะ ลายน้องจะเป็นลายหางกระรอกค่ะ ก็แดงดำนะคะ ส่วนอีกสีหนึ่งที่นกมาให้ดูก็จะเป็นนี่เลยค่ะ สีนี้แบบนี้นะคะ เป็นตัวฮิตของทางร้านเลยค่ะ ก็คือว่าสีครีมงาช้างนะคะ งานผ้า สังเกตดูงานผ้านกให้ดูผ้าค่ะ เป็นผ้าทอมือบ้านเราแล้วกระดุมปั๊มนะคะ แล้วก็ตัวรังดุมนะคะ ก็เป็นดอกกุหลาบอะค่ะ สีแดง แต่ตอนนี้จะใส่ ตอนนี้นกเปลี่ยนมาทำกุหลาบสีแดงเข้มนะคะสำหรับผู้ใหญ่บางคนค่ะ ใช้สีนี้เลยค่ะ ทำเป็นรังดุมให้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้แขนสามส่วนคอจีนค่ะ ทุกตัวเราปูอัดผ้ากาวหรือปูกาวเรียบร้อยก่อนตัดเย็บนะคะ งานตัดเย็บเป็นแบบนี้เลยค่ะ แขนด้านในเนี่ยนกให้ดูงานตัดเย็บนะคะ อันนี้ก็ใส่กับสีอะไรก็ขึ้นนะคะ ใส่กับเขียวได้ไหมนี่ สวยเลยค่ะ เห็นไหมคะ สีนี้สีสุภาพค่ะ สวยหรูดูดีค่ะนี่ค่ะ ใส่กับครีมก็ได้ หรือว่าใส่กับเขียวนี่ก็ขึ้นค่ะเห็นไหมอันนี้ด้วยความสีมิ้นท์เป็นสีมิ้นท์นะคะสีสวยๆแล้วใส่กับเสื้อสีนี้ก็น้องทำให้ดูแบบเรียบสวยอะค่ะนี่ค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้นกเอาเสื้อมาให้3แบบ3สไตล์นะคะ ถ้าจะเป็นนี่ค่ะ แขนจะมีแขน3ส่วนกับแขนล้ำนะคะ2แบบ ซึ่งแขน3ส่วนก็จะมี2แบบแขน3ส่วนก็จะมี2แบบนี้จะเป็นคอกลมกับคอจีนนะคะ นี่ค่ะ สามารถอยากได้คอจีนแต่เอาสีเหลืองได้ไหมได้ค่ะ อยากได้คอกลมแต่เอาสีนี้ได้ไหมได้ค่ะ ต้องบอกไซส์นกมาอีกทีนะคะนี่ค่ะ ส่วนงานแขนล้ำก็จะมี2แบบก็คือล้ำแบบป้ายกับล้ำแบบที่เป็นกระดุมแบบนี้ค่ะ ใครชอบแบบไหนก็ทักทายนกได้นะคะ ที่เพจเสื้อซิ่นผ้าพื้นเมืองสุโขทัยค่ะ หรือโทรสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับผ้าได้ค่ะ ถ้าไงฝากกดถูกใจเป็นกำลังใจนกด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ